สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสั
ะ
บ
ดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
พออีพี่สองหัวทีนี้
EP สองนี่
ค่ะเพราะเพราะว่าไปวัดเมื่อคืนนี่เนาะไปไปวัดหมู่บ้านนี่
เมื่อวานนี้
ที่นี่แม่ครู่ก็เอาตัวเลขของเพิ่นไปเสี่ยงเด้
ครับ
เขียนเลย เขียนตัวเลขเอ่อของพระอาจารย์เนาะของพระอาจารย์เอ่อไข่ทุกหัวแม่แม่ครู่ตั้งฉายาจังซี่เด้
ครับผม บอ <laughs> กลายเป็นอาจารย์ใครทุบหัวเราบอ
คือ ค่ะพระเขมรเนาะค่ะพระเขมรลึกลับเนาะค่ะ ก็คือไข่ทุบหัวแม่ครู่ตั้งฉายาแบบนั้นนะคะก็คือเมื่อคืนนี่เนาะแม่ครู่ก็เลยเอาอะคะเลขเพิ่นสิเข้าอีหลีบ่อ่าเพราะว่าเพิ่นกระซิบเนาะที่ไปวัดเพิ่นเพิ่นกระซิบก็เลยว่า
ครับ
เอาเราซื่อๆคือคนดู <laughs> แม่ครู่เลยว่าเอาค่ะ ลูกมีบุญวาสนาสิได้สร้างได้แปลงอีหลีเพราะมาหมู่บ้านนี่ลูกได้ได้แม่ครู่เว้าจังซี่เด้
ตอนที่เราเข้าไปในโบสถ์
แม่น
ครับ
ให้ลูกขอเด้อให้ลูกขอเอ่อถ้าถ้าจะออกตัวนี้ มันเป็นหาเก้าอีหลีนี่ ให้ลูกขอเด้อถ้าถ้าลูกได้แล้วลูกสิมาเฮ็ดผ้าม่านอยู่อยู่ในศาลาเพิ่นนั่นแหมให้
ครับ ครับ
ก็ขอเพิ่นเนาะก็เลยเขียน เขียนตัวเลขเพิ่น
เสี่ยงตัวใดเนี่ยครับ
เสี่ยงสามศูนย์สอง
ครับ
กับหาเก้า
อ๋อ ก็คือ
แล้วก็เขียนคำว่า
เสี่ยงทั้งสองอัน
ขอ ลูกขอ
อ๋อเขียนลงไปนำ
เออ เขียนลงไปนำ
ครับ
แล้วก็เลยเอาไปใส่ใต้หมอนเอาของก็นอน
ครับ
ตอนแรกก็คิดว่าบ่ฝันนะเด้
ครับ
มันคู่นะบ่โอ้บ่ฝันแล้วล่ะว่าซั่นตื่นมาประมาณตีสี่นี่เฮากลับดึกเนาะมื้อมื้อมื้อคืนนี่เนาะกลับบ้านดึก
ครับ อ๋อ หมายถึงว่าตอน ตอนตื่นมาตีสี่นี่ยังบ่ทันฝัน
บ่ได้ฝัน
อ๋อ ก็เลย
บัดนี้
ครับ
เสียบหลับไปอีก เสียบหลับไปอีก ฝันว่าแต่ทีนี้
ก่อนสิแจ้ง
อ่า คอนสิแกล้งฝันฝันว่ามีผู้หญิงผู้หญิงผู้หนึ่งอันอยากได้สร้อยบ่เพิ่นว่า
ครับ อ
อืม
ื
คือว่าสร้อยขาด
ม ครับ
คือว่าสร้อยเสีย เพิ่นถามจั่งซี้
ครับ
จ้ะเจ้าของก็เลยว่าแม่นว่าซั่นเอ้าเราเราก็ขนลุกแม่นอีหลีเพราะว่าสร้อยเสียอีหลีว่าซั่นก็คือสร้อย
อืม
อืม
หายหั้นเนาะค่ะก็หมายถึงว่า
ครับ สร้อยหาย
สร้อยหายเอ่อความเป็นจริงของแม่ครูแม่ครูก็สร้อยหายนะคะ น้ำหนักห้าสิบตังค์ของแม่ครูหาย
อันนี้คือหายไปแต่โดน
ค่ะ
โดนแล้วค่ะ
แล้วไปครับ
โดนแล้วแต่แต่ในความฝันของแม่ครูแม่ยิ่งผู้นั้นน่ะมาทักนะ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
เอ่อสร้อยขาดบ่แม่นบ่สร้อยสร้อยเอ่อหายบ่แม่นบ่เพิ่นว่า
ครับ
อยากได้บ่เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
เอ้าก็อยากได้หั้นตั่วก็เลยว่าจั่งซี้ก็อยากได้หั้นตั่วเฮ็ดจั่งใดน้อสิสิได้ก็เลยว่าจั่งซี้
ครับ ครับ
เพิ่นก็เลยบอกว่า ไอ้มาเอาเงินเพิ่นว่า
อืม
แม่หญิงผู้นั้นบอก แต่สูงเดะ ผู้ผู้หญิงคนนั้นน่ะ สูงแต่ผิวผิวไม่ขาว แต่เป็นผิวคล้ำๆแต่หุ่นดี หุ่นหุ่นดีแบบ แบบว่า จ่อยแบบว่าหุ่นดีอะเออเป็นผู้หญิงที่หุ่นดี
อายุหลายปานใดครับ ถ้าจากที่กะประมาณเบิ่ง
น่าจะประมาณ ถ้าถ้าประมาณก็40 ถ้าแม่นกะ
ประมาณสี่สิบติ
จ้ะประมาณ40ซึ่งเป็นแบบว่าเหมือนเหมือนผู้หญิงโบราณแต่แต่จะไม่ไม่ขาว
ครับ
เอาเราซื่อๆกะ
คน
ขนลุก
เพิ่นใส่ชุดมา เพิ่นใส่ชุดแบบใดมา
ใส่ชุดเฮาธรรมดานี่ล่ะแต่ว่าหั้นเป็นผ้าถุงเอ่อเสื้อเสื้อหมอฮ่อม
อ๋อ เสื้อม่อฮ่อมแล้วก็
เสื้อหมอฮ่อมแต่ว่า
คือคนโบราณใช่ไหม
ใส่
แต่เป็นแขนยาวเดะ
คะแม่โดนแล้วว่าแม่นบ่
ครับ
แต่บ่แม่นว่า
มา
อั่นหมอฮ่อมแบบนี้เดะ
ครับผม
ไปตั้งตรง
จ้ะ บ่บ่แม่นหมอฮ่อมไอ้ที่เป็นเครื่องคือจั่งอ่า
ครับครับก็คือใส่มาสุดตรงที่เลย
นั่นน่ะค่ะ ค่ะใส่แต่เป็นหมอฮ่อม
ครับ ครับ
เพิ่นก็เลยว่ามาเอาเงินว่าซั้นก็เลยยื่นเงินไปเอานำเพิ่น
ครับ ครับ
ค่ะ
เพิ่นให้2,000บาท
โอ
ให้เงินมา 2,000
้
จ้ะ เพิ่นให้2,000บาท
เอาอีกแล้ว
แม่ครูก็เลยเอ่อเอามือเอาเอารับอ่า
บู๊ ย เออ
เพิ่นเพิ่นก็เลยว่า เอานี่ว่าซั้นแม่ครูก็เลยรับเอาแม่ครูมานับเบิ่งเงินน่ะ
ครับ
เป็นเป็นใบแบบขาวๆอ่าเป็นเป็นใบขาว
ครับ
ก็เลยว่านี่เด้อให้2,000เพิ่นว่า
อื
เอาไปซื้อเอาเด้อสร้อยเพิ่นว่า
ม
อืมอันใดมันขาดก็ไปอัน
อือ ๆ ๆ ๆ
อันได้ได้จำบ่เพิ่นถาม
พูดสักห้านาทีแล้วไม่อาจ
ครับ
แม่ครูได้จำบ่มันมันขาดแล้วก็เอ่อ อันที่มันหายน่ะไปซื้อเอาเพิ่นว่า
ครับ ครับ
แต่ว่าอั่นให้เอานี่ให้ส่ำนี้เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
ให้ให้แม่ครูมา2,000
อืม
ซั้นเดะแม่ครูก็เลยอุ๊ยได้เงินแล้วว่าซั้นแม่ครูก็เลยสิไปซื้อสร้อยอีหลี
ครับ
อืม
ไปซื้อสร้อยบัดนี้แล้วเห็นทีมงาน
โอ๊ย
เรานั่งกินข้าวแล้วบัดนี้ก็เลยว่าอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวให้ให้ข้อยให้ข้อยกินนำแหน่ก็เลยไปกินนำเพิ่น
ครับผม
อั่นเราสิแห่เข้าไปวัดเดะนี่เพิ่นว่าจั่งซี้โอ๊ยอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวข้อยสิบ่งามให้ข้อยซื้อสร้อยซะก่อนว่าซั้นเออก็เลยเอาเงินอันนั้นล่ะ
อื ม
ไปซื้อสร้อยมาใส่งามได้ ได้เทิงแหวนได้เทิงกำไลเดะ
ครับผม
เงินเงิน2,000น่ะได้สร้อยบัดนี้ในทีมงานน่ะก็พากันฟ้อนเข้าไปแห่เข้าไป คือจั่งว่าคนในหมู่บ้านนั่นล่ะ มาแห่นำกัน
ครับ
แห่เข้าไปวัดเพิ่นนั่นแหม
ครับ
นั่นแหละ
โอ้ เสี่ยงเลข 302
ค่ะ
กับ 59
กับ59
ครับ มีแม่หญิงโบราณ
แม่นค่ะ
ก็อายุประมาณราวๆ40
40
เอาเงินมาให้2,000สร้อยเสียบ่แม่นบ่
แม่น
ให้เอาเงิน2,000นี้ไปซื้อสร้อย
แม่นเพิ่นว่าสร้อยขาดบ่แม่นบ่สร้อยเสียบ่แม่นบ่ก็เลยว่าแม่นว่าซั้น
ครับ อืม
อั่นตอนแรกเพิ่นว่า อั่นยืมบ่โอ๊ยบ่แหล้วถ้ายืมก็สิบ่มีให้หั้นนะเพิ่นว่าถ้าว่าซั้นก็มาเอานำเพิ่นก็เลยเอาให้2,000พอบ่เพิ่นว่า
ครับ อืม แล้วแม่ครูคิดว่าจั่งใดบัดนี้
แม่ครูก็ตีใส่20นั่นแหล้ว
สอยสองศูนย์
เออ
สองศูนย์ได้ติโอ้เพิ่นยื่นสองศูนย์มาให้ติ
แม่นค่ะ
แม่นฟันเห็นสอยกับสองศูนย์อยู่ดิ
แม่นบ่คะ
แม่น
เพราะว่าเอ่อ
สี่สองศูนย์
แต่แต่ปกติแล้วแม่ครูน่ะ
ผู้หญิงแหละ
ถ้าฝันว่าได้กินข้าว
ครับผม
หรือได้รำนี่
ครับ
แค่นี้ล่ะ
อ๋อ
ของแม่ของแม่ครูน่ะ
ประมาณแล้ว
แม่ครูก็หมานแล้วแม่ครูก็ได้แล้ว แสดงว่าเลขตัวนั้นน่ะ
โอ้
เข้าจั่งซี้แหม
ปังปังแล้วว่าเถอะ
แสดงว่าอยู่แล้ว
อืม
อืม
แม่นค่ะ
ตึ
อยู่แล้ว
เพราะว่า
มแล้ว
ถ้า
ตึม
ในในทีมงานนี่เนาะในทีมงานจะหรือว่าในช่องยูทูบแต่ละช่องนี่แม่ครูก็ได้ออกคลิปหลายๆเทื่อเนาะค่ะแม่ครูก็เคยได้เล่าความ
ค่ะ
ครับ
ฝันหลายๆเทื่อ
ค่ะ
ก็คือคันแม่ครูได้รำหรือว่าได้กินข้าวแม่ครูได้แห่ไปไส
ค่ะ
ครับ
ก็คือเลขเข้าในในงวดนั้นก็ออก19เนาะค่ะที่ว่าเอ่อแห่แต่จากอ่าบ้านของบุญพารวยหั้นแหมที่ว่าฟ้อนไปน่ะ
ครับ
ก็คือมี มีเอ่อใจบุญแล้วก็แม่ครูแล้วก็อ่าบุญนำโชคหั้นแหม
ครับ ครับ
ฟ้อนตั้งแต่บ้านบ้านอ่าบุญพารวยนี่ไปฮอดพระวัดพระแท่นแหม
ครับ อืมงวดที่ออกหนึ่งเก้าเนาะ
เออ แม่นค่ะ ก็ได้ฟ้อนได้แห่ไป
โอ้ก็ส่งถือว่าฝันดีเด้นี่
แม่นค่ะ
ถือว่าฝันดี ฝันดี
และและมีอีกรอบหนึ่งที่ว่าฝันแล้วก็ไป อั่นฟ้อนเข้าวัดอ่าดงนาเพิน
ครับ
เลขก็ออก0 0อ่าอิหยังก็012บ่รึ 0 อิหยังที่
ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสองตัวสามตัวแตก
เพิ่น
ค่ะ
แม่นค่ะ
ตรงๆ ตรงนะเพิ่นอ่างวดที่ออกศูนย์หนึ่งสอง
งวดนั้นก็ฝันคือกันว่า เอ่อบอกใจบุญเนาะใจบุญบ่แม่นเลขของดงนาเพินสิเข้าบ่เพราะว่าแม่ครูฝันว่าแม่ครูได้รำแล้วก็ฟ้อนแห่เข้าวัดเพิ่นแหมหั้นดอก
ครับ
เออเอาต้น เอาต้นเงินแห่เข้าไปวัดเพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้
ครับ อันนี้ก็ลักษณะทำนองเดียวกัน
มันมันทำนองเดียวกันค่ะ
ครับมีน้ำซ้ำเพิ่นเอาเงินให้พร้อมสองพัน
แม่นค่ะ เพิ่นว่าเอาเอาไปซื้อเอาหั้นจ้ะ
บอกว่าให้ไป เอาไปซื้อซอย
เอาไปซื้อสร้อยเด้อเพิ่นว่า
อืม
แม่ครูก็ได้ใส่สร้อยได้ใส่กำไลได้ใส่แหวน
ครับ เอาอันนี้ก็สำหรับแม่ครู่เนาะ
อืม แม่น
ก็ถือว่าเป็นเป็นความฝันที่คืออยู่ดอก
แม่นค่ะ
เนาะ
เพราะว่าเราได้เอาตัวเลขเพิ่นไป
ครับ
ลองเสี่ยงทายเบิ่ง
แล้วบัดนี้จำได้บ่ที่เฮาพา FC อ่า
สิ
อ๋อมื้อนั้นแม่ครู่บ่ได้เข้าไปเนาะ
ค่ะ
FC จากสุรินทร์น่ะ
อ๋อสุรินทร์จ้ะๆได้ได้ฟัง
ที่เพิ่นบิน เพิ่นบินมาจากเยอรมัน
ค่ะ
มานมัสการพระพระอาจารย์เขมิ้นลึกลับนี่ล่ะครับ เมื่อวานนี่เพิ่นโทรมาหา
บ่ค่ะ
บอกว่าโอ้ยฝันดีแห้งสิเล่าสู่ฟังว่าซั่น
อืม
อัน เอื้อย เพิ่นได้พระไปสององค์
แม่นค่ะ
ครับ เพิ่นได้พระไปสององค์ แล้วก็ได้ตัวเลขของอาจารย์นี่แหละ
ไป
ครับบาดนี้เพิ่นก็เลยเอาพระไปขึ้นหิ้งเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็เลยอ่าไหว้พงไหว้พระเสร็จแล้ว เพิ่นก็เลยอธิษฐานว่าปูปูเอ้ยภูมิเอ้ยปูภูมิน่ะนะเพิ่นอธิษฐานฮอด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าแม่นลูกมีบุญวาสนาสิได้เฮ็ดได้สร้างนำ
ค่ะ
วัดอ่าพระอาจารย์ให้เป็นลึกลับเนี่ย
ค่ะ
ให้ลูกมีนิมิตที่ดีเด้อให้ฝันดีเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ฝัน ให้ฝันเห็นสัมผัสน้ำแน่
ค่ะ
บาทนี่ตกกลางคืนมา หลังจากอธิษฐานแล้วเพิ่นสวดมนต์อิหยังแล้วเพิ่นนอนเนาะ
ค่ะ
ฝัน เอ้ยฝันแหมว่าซั่นฝันว่าได้เข้าไปในวัดนั่นล่ะ
ค่ะ
โอ้ย
เอาลุกจะพอคิงนะ
คนคนคิงลูก
เออ
อ่า
อีกว่า
ขนลุกขนลุก
คนจริงลุกนะเออขนลุกนะครับขนลุกทั้งตัวเลย
คนรู้ เดี๋ยวรู้มาตุ้มขึ้น
ค่ะ
อืม
อ่า
รู้อีหลีดิ
มันมัน มันเป็นอะไรที่แบบ เอ่อ เหมือน เหมือนมันมีอะไรสัมผัสเรา
เออ
อ่
อย่างเงี้ยเออ
ค่ะ
เพิ่นเห็นผู้ชาย
า
ค่ะ
ร่างใหญ่ผู้ชายโบราณ สูง เกินสองเมตรผุนนี่เพิ่นว่า
อืม
ตัวค่ำๆแต่ว่าล้อรอว่าสั่น
จ้ะ
ผิวค่ำแต่รอ ยืนเบิ่งดูผมน่ะยังยังอยู่กำหยาบอยู่ดิ
คนคิงลูก
ยืนอยุคข้างโบสถ์ไอ้ด้านด้านหลังด้านข้างโบสถ์ฟังทางหลังไหม
ค่ะ
ที่เฮายางอ้อมไปแม่นบ่แล้วหันหน้ามาทางกุฏิพระอาจารย์เขมรลึกลับ
แม่นค่ะ ค่ะ
อืม
ยืนยิ้มให้เล่าอยู่
อืม
ยืนแล้วก็ยิ้ม
โอ้
ยิ้มแบบนั้นบ่
ปูด้วยเนาะ
ยิ้มยังยิ้ม อันนี้ผมสมมุติซื่อๆแล้วนี่
ปูพุ่ม
คนยิ้มยังไงกับหมู่คือกัน
ค่ะ
เพิ่นยิ้มแบบมีความสุขบ่
แต่ว่าเพิ่นก็ยิ้ม เออมีความสุข
แมน ยิ้มแบบมีความสุข เพิ่นยิ้มแบบมีความสุข
คือจะได้สร้างได้แปลงจังซี่ล่ะเนาะคือจะได้สร้างจังซี่เนาะ
ค่ะ เออ
ก็เลยถามว่า อ่าพี่ปัดแล้วปูได้เว้าหยังกับพี่ปัดบ่เพิ่นยืนยิ้มมีความสุขซื่อๆแต่ว่าบ่ได้เว้าหยัง
ค่ะ
นี่คือมื้อนั้นที่เพิ่นอธิษฐานดิ
ค่ะ
ฝันแค่นี้มื้ออธิษฐานน่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ขึ้นต่อมาบาดนี้ฝันอีก
อืม
ฝันว่ามีคนเอาอีหยังมาให้กินหลายหลายแนวอยากแนวกินเต็มไปหมด
ค่ะ
กินอิ่มปานใดเขาก็มาจับยัดใส่ปากว่าซั่น
อ
มาคุ้มกินน่ะ
ืม อืม
แปลกบ่
หามอิ่ม ให้กิน
อิ่มก็ให้กินไหม
กันนั่นล่ะเอามาหามอิ่ม
อืม
ยัดใส่อยู่หั่นล่ะอืม
ค่ะ
จะอ่าเพิ่นโทรมาเล่าตอนที่เฮานั่งรถไปนั่นล่ะ
แบบให้กินจนอิ่มจนเกินอิ่มจังซี่เนาะ
อ๋อค่ะ
ที่เฮานั่งรถไปไอ้ปูซีซีศูนย์หาเมื่อวานนี่นั่นละที่นั่งคุยกันอยู่ในรถนั่นล่ะ
ๆอ๋อ อ๋อ
อิ่มปานใดก็ให้กิน
เออ
มาแล้วล่ะว่าซั่นเพิ่นเพิ่นมั่นใจแห้งบาดนี้ในในในอันนี้คือในในความคิดของพี่ปัดเนาะ FC สุรินทร์ครับเพิ่นคิดว่าน่าจะแม่นอยู่ดอกเอื้อยว่าว่าซั่น
ค่ะ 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 เพราะว่า อ่า เราไปได้ตัวเลขเพิ่นมาแล้วก็
ครับ
เราลองเอามาธิฐาน อธิษฐานเบิ่ง แล้วก็มา มาลอง เอ่อ ขอเบิ่งจั่งซี้อะเนาะค่ะ ก็คือ
ครับ
อัน อันนี้ก็คือบอกไว้ก่อนเนาะค่ะ FC คือมันเป็นความฝันค่ะคือเป็นความฝัน
ครับ มันเป็นความฝัน
เอ่อ คือ คือตัวแม่ครูเองเนาะค่ะ ไปหมู่บ้านนี่ก็ ก็ อันนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกเนาะค่ะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
คือแม่ครูสัมผัส เหมือนกับได้ยินคนมากระซิบว่า ไปเอาอยู่หลัก เพิ่นว่าจั่งซี้เออ
ครับ
แม่ครูก็ย่างไปผู้เดียว
เว้าเรื่องเพิ่นเพิ่นมานำ
ครับ
แม่ครูก็ไปเห็น ตอนแรกแม่ครูเห็นน่ะแม่ครูตกใจเลยเดะ
บ่
แม่ครูเลยว่า อุ๊ยแม่ครูแบบนี้เดะเห็นเห็นแล้วแม่ครูบ่ทันได้เว้าหยังพี่นุก็อุ๊ยจังซี้แหม
สะดุ้งโหยงเลย
เออสะดุ้งแบบว่าตกใจแม่ครูก็เลยค่อยๆนั่งลงก็เลยยกมือไหว้
สะดุ้งโหยง เออ
ถ้าลูกหลานมีบุญวาสนาอีหลีก็ให้ลูกได้เด้อ
ครับ
เออ ก็ก็แม่ครูสิตกใจหนึ่งมันก็ตรงกับปู่ดำพร้อม
ครับ
ค่ะ เป็นห้าเก้าเนาะค่ะเด้อก็เลย
เนาะ
ก็เลยยกมือเอา
อืม
เอาคันลูกมีบุญวาสนาได้สร้างซอยอีหลี
ครับ ครับ
ค่ะกะกะเป็นตัวนี้เด้อปู่ก็เลยว่าจังซี่อืม
ครับ
ถึงเอิ้นไงมามึงมามึงอีหยังเสียนะ
ครับ
ซึ่งหันมาเอาหมูไปเบิดแล้วเห็นไหมเออนึกว่ามันหมูน้ำก้นมันบ่
แต่ว่า
บ่
แม่น
แต่ว่าก็บอกตามตรงเนาะ
เห็นอยู่ บ้านแม่ครู่ไปหยังว่าซั่นคือว่ามานำหมู่ซั่นนี่
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ก็บอกตามตรงว่าเลขตัวเลข59นี่ มันดังอีหลี
มันดัง
มันดังมันมาหลายแล้วก็
ค่ะ
หาซื้อยากลอตเตอรี่นี่ออกมานี่
หาซื้อยาก
มื้อหนึ่งสองมื้อก็หมดไปแล้ว
แม่นค่ะ
สำหรับเลข 59ก็คิดยากนำอยู่ดอกครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ก็บ่ฮู้เนาะว่ามันจะมาหรือบ่มา
แม่นอยู่ แม่นอยู่ค่ะ
ครับมันก็เป็นคือในส่วนของหมู่เราสัมผัสจั่งซี้เราก็คิดว่ามันก็คืออยู่
แม่นค่ะ
นะครับ แต่ว่าบุญไผบุญมันไผสิเอาได้หรือผู้ใดสิเอาบ่ได้
มันมันอาจจะเป็น คือคือจั่งของปู่ดำงวดที่แล้วบ่
ครับ
คือคือ7227มันดัง
อืม
เนาะงวดที่แล้วมันดัง มันสิเป็นคือกันบ่
แล้วก็บ่ออกแม่นบ่
บ่ออก เพิ่นอาจจะเปลี่ยนให้เราก็ได้เดะ
อืม
ก็ก็คือเรารอไปเรื่อยๆมึงไปเรื่อยๆ
ครับ
เพราะว่ามันยังอีกหลายมื้ออยู่เนาะ
ครับ
อีกสี่สามสี่มื้ออยู่เนาะ
จ้า
แต่ว่าภูมิอยู่นี่บ่เคยเปลี่ยนตัวเลขจักเทื่อเดะแต่ที่ผมไอ้นี่
ก็ ถ้าเพิ่นอยากสร้างอีหลีเนาะถ้าถ้าบ่เราบ่สามารถเฮ็ดไปได้
ครับ
เพิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะเพิ่นรู้เพิ่นเห็นอยู่ดอก
ครับ ครับ
ในในความรู้สึกของแม่ครูเนาะคือจั่งปู่ดำเนี่ย
ครับ
เพิ่นให้ไปแล้ว เพิ่นยังเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็
อืม
คือแม่ครูก็บอก
ครับ
บอกไปทางช่องอยู่จั่งซี้เนาะค่ะว่า
ครับ
เออ ไปที่ศูนย์
อืม
เออ ถ้าอันนี้ในความรู้สึกของแม่ครูเด้อค่ะ
ครับ ครับ
FC ถ้าถ้าเราซื้อ5995นี่บ่ได้
ครับ
ถ้าเพิ่นเปลี่ยนให้เรา
อ๋อ
แต่ว่ายึดหลักๆไว้เลยก็คือ59กับ
สาม
302
ศูนย์สอง
ค่ะ
ครับ
คือตัวนี้ซะก่อน
เนาะ อา
ถ้ามีเปลี่ยนแปลงอิหยัง
เราก็สิมาแจ้ง
เออ สิมาแจ้งอีกเนาะค่ะ
ครับ แต่ว่าตอนนี้บ่รู้ว่า FC สิเห็นหน้าเราบ่เพราะมันมืด
เพราะ
มืด
แล้ว
ว่ามืดแล้ว
แล้วครับ
ตะเว็นก็ตกดินแล้ว
ค่ะ
โอเค ยุ่งกับไรเลยไหม
ค่ะ
เอาเอาคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ล่ะเนาะ
จ้า ค่ะจั่ง
อ่า
เอาครับผม
ใดก็ถ้ามีหยังคืบหน้าก็สิมาเล่าสู่ฟังอีกเด้อค่ะ
ครับ สิฟ้าวมาแจ้ง มื้อนี้ว่าสิไปนอนวัดวันที่28สิได้ไปบ่นี้มันมืดแล้ว
ค่ะ
เพิ่นทำวัดเรียบร้อยแล้วป่านนี้
ค่ะ
เออเอา
เอาครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม
ค่ะ
สวัสดีคร
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่ะ
ค่ะ